สวัสดีครับผม ผมจะมารีวิวนะครับ ส่วนตัว เครื่องเกม Wii นะครับผมต้องนี่เป็นสเปคที่ผมทำไว้เลยนะครับทำไว้นะครับก็จะเป็นสเปคที่ผมทำเอาไว้นะครับสเปคแรกนะครับหม้อแปลงผมนะครับจะเป็นไฟ100 โวลต์นะครับฉะนั้นต้องมี step down นะครับ ในชุดที่ผมขายอยู่จะมีให้ด้วยนะครับจะมีให้ด้วยแต่ว่าต้องดูในรายการนิดนึงนะครับว่า เพราะถ้าหากว่าบางคนก็ไม่เอา step down เนี่ยราคาก็จะลดลงนะครับ เพราะบางคนเขามีอยู่แล้วนะครับส่วนตัวเกมนะครับผมจะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกนะครับคือส่วน ตัวนี้ครับ3ส่วนแรกนะครับ คือส่วน CD นะครับ CD เนี่ยเวลาแปลงแล้วนะครับมันจะ ไม่อ่านแผ่นนะครับ ผมเลยลงตัวที่2ให้นะครับเป็น Neo Gamma นะครับตัวนี้สามารถทำให้อ่านแผ่นได้นะครับสามารถแต่ถ้าหากเครื่องมีความสามารถพิเศษนะครับมันสามารถบางเครื่องนะครับแปลงแล้วนะครับสามารถอ่านแผ่นไลท์ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัว USB นะครับ นี่ครับเวลาเราเสียบเข้า USB นะครับอ๋อผมลืมบอกไปนะครับการใช้ USB นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับ เอาเครื่องวางลงนอนนะครับแล้วก็เสียบ USB ช่องล่างนะครับ ช่องล่างนะครับช่องบนหน้าช่องบนจะไม่เจอเกมนะครับส่วนตัวอุปกรณ์นะครับก็จะตามสเปคของเขาเลยนะครับจะมี ช่องเสียบเฉพาะเลยนะครับมันเสียบอย่างอื่นด้วยกันไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะเขาทำมาเฉพาะเลยนะครับก็ นะครับ เสียบ USB แล้วปุ๊บ นะครับเราก็จะไปดูนี่ยังดู01อยู่นะครับ ยังส่วนของ CD อยู่นะครับ นะครับ เราก็กดวิธีเข้าเกมครับก็กดตัวนี้ครับ USB Loader GX ครับ Start ครับ เครื่องจะทำการรันนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับ พอในนี่คือหน้าเกมนะครับที่ผมลงไว้นะครับ ลงไว้นะครับก็บังเอิญมีลูกค้าสั่งนะครับเป็นเกมธรรมดาธรรมดานะครับเป็นเกมพวกน่ารักน่ารักเกมตะลุยด่านธรรมดานะครับก็ อยากเล่นมาริโอผมเข้ามาริโอก่อนเลยนะครับ ก็กดสตาร์ทครับเลือกที่มาริโอครับ ครับเครื่องจะทำการถามจอยนะครับนี่คือจอยมาแล้วครับ ในจอยนะครับในจอยตัวนี้ก็จะมีจอยเรียกว่าจอยโหมดนะครับ กับจอยนันชักนะครับต้องใช้คู่กันนะครับแต่จะใช้นันชักเนี่ยจะใช้แค่บางเกมเท่านั้นนะครับกรณีนี้มาริโอไม่ใช้ครับเพราะว่าเขาใช้จอยขวางแบบนี้นะครับก็กดแบบนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้าเกมแล้วนะครับเดี๋ยวขอแค่เข้าเกมก่อนนะครับ นี่คือมาริโอนะครับมาริโอ Wii นะครับ วิธีการออกนะครับก็กดปุ่ม Home นะครับปุ่มรูปบ้านเนี่ยครับเรียกปุ่ม Home นะครับ แล้วก็ เลือก Wii นะครับแล้วก็ตอบ yes ครับ นะครับ ในบางกรณีนะครับที่เราออกเกมแล้วนะครับมันไม่ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับเครื่องอาจจะดับไปนะครับอาจจะดับไปนะครับเพราะว่ามันมีการ transfer ของ USB กับตัวเครื่องอยู่นะครับมันยังไม่ตัดกันนะครับมันเลยทำให้เครื่องค้างนะครับพอเรากดออกครับมันยังข้อมูลยังวิ่งอยู่อ่ะมันเลยตัดกันนะครับเลยทำให้เครื่องค้างก็ไม่ยากครับแค่กดปิดเครื่องใหม่นะครับกดแล้วกดปิดนะครับกดค้างไว้นะครับ ครับไฟดับแล้วนะครับก็กดเป็นปุ่ม ครับพอไฟดับปุ๊บเป็นสีแดงปุ๊บเราก็กดอีกทีครับเพื่อให้หน้าจอมาครับ ต่อไปเป็นส่วนที่2นะครับส่วนที่2ที่ผมจะทำไว้นะครับก็คือ เกมหน้าจอนะครับก็คือมันก็คือเกมต่างๆนะครับนี่คือ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผมลงไว้นะครับ8เกมนะครับ วิธีการเล่นเกมหน้าจอเนี่ยก็ไม่ยากครับก็กดเข้าไปเลยครับ นะครับแล้วก็สตาร์ทครับ ก็เล่นเกมหน้าจอแล้วนะครับผมจะลงเอาไว้นะครับเป็นเกมเก่าๆนะครับ เรานะครับ นะครับ นี่ขออนุญาตออกนะครับผมไม่เข้าตัวเกมนะครับเดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะนะครับ ที่การออกก็กดรูปบ้านเหมือนเดิมครับตัว Home นะครับปุ่ม Home แล้วกด Wii เมนูครับ Yes ครับผม ต่อไปนะครับเป็นส่วนที่3นะครับ ส่วนที่3ก็คือส่วนของเกมเก่านะครับเกมคลาสสิกเกมเก่าเนี่ยแหละครับกดเลื่อนหน้าไปครับนะครับนี่คือเกมเก่าทั้งหมดเลยนะครับผมลงไว้ทั้งหมด6เครื่องนะครับมีเกมบอยนะครับมี Famicom Super Famicom นะครับ Mega Drive แล้วก็เป็นของตัว GameCube นะครับแล้วก็ N64 นะครับแต่นะครับ GameCube นะครับกับเกม N64 เนี่ยต้องใช้ช่อง SD card นะครับซึ่งว่าจะลงแฟลชไดรฟ์ไม่ได้นะครับที่ถ้าผมเปิดเครื่องมานะครับมันจะมีช่อง SD card นี่อาจจะมืดนิดนึงครับผมเปิดเครื่องนี้แล้วกัน นะครับเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับใส่ช่อง SD card ได้นะครับ นั้นผมจะไม่ได้ทำไว้นะครับแต่ตัวนี้นะครับบังเอิญลูกค้าออเดอร์มานะครับให้ ลงเกมเก่าให้ด้วยนะครับผมก็จัดให้นะครับ คิดตังค์เพิ่มนะครับ <laughs> ไม่ฟรีนะครับผมมีการบวกเพิ่มนะครับเพราะปกติจะลงเกม Wii ให้นะครับ เกมเก่ามันจะลง มันกลายเป็นการลงเพิ่มนะครับอย่างสมมติเราต้องการเล่นเกมบอยครับก็กดไปที่เกมบอยครับ นะครับ มีคนถามมานะครับว่า เกมเก่าลงเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากเรามีแฟลชไดรฟ์อยู่แล้วนะครับผม ส่งแฟลชไดรฟ์มานะครับผมคิดแค่99 บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่มีแฟลชไดรฟ์นะครับผมคิดตามจำนวนที่ผมลงเกมในแฟลชไดรฟ์นั่นแหละครับ นะครับนั่นคือเกมบอยทั้งหมดเลยนะครับที่ผมมีอยู่นะครับอย่างตัวนี้ผมเลือกมาริโอไว้นะครับ ก็ผมเลือกมาริโอตีกอล์ฟแล้วกันนะครับ
คนยินดีที่จะไปเสี่ยงโชค
นะครับ จุใจแน่นอนครับ นะครับ วิธีการออกก็เหมือนกันครับ กดรูปบ้านครับ เลือกเมนูครับ โอเคครับ แล้วกด Exit อีกทีครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเครื่องนะครับ แต่ถ้าหากเปลี่ยนเกมก็สามารถเลือกเกมอื่นๆต่อได้เลยนะครับ ต่อมาครับเป็น Famicom หรือ NSC เนี่ยแหละครับนะครับ ผมลงไว้หลายเกมนะครับ เดี๋ยวดูที่อักษรนะครับ ตั้งแต่ A ถึง Z เลยนะครับ A ถึง Z เลยนะครับ เรา อยากเล่นอะไรแล้วครับ นะครับ ผมเข้าไปใน Mix แล้วกันนะครับ นี่แค่ Mix นะครับ Mix จะเป็นเกมรวมทั้งหมดเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ นะครับ นะครับ ใครสนใจเกมเก่าก็นะครับ นี่มี God of War ด้วยนะครับ ดู God of War กันครับ นี่ God of War นะครับ นะครับ แต่การเล่นเกมเก่านะครับ จะเล่นที่ดีนะครับ ต้องมีจอยคลาสสิกนะครับ ก็คือลักษณะจอยแบบนี้นะครับ ก็เอามาเสียบ ไม่ใช่ว่าเอาไปมันจะมีตัวเสียบนะครับ นี่คือตัวเสียบ ไม่ใช่ไปเสียบในเครื่องนะครับ เสียบที่ตัวจอยครับ นะครับ ขออนุญาต นะครับ เสียบแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะบังคับได้เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นครับตัวนี้แทนนะครับ สัญญาณก็จะส่งผ่านไปที่ตัวนู้นนะครับ นะครับ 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 ส่วนวิธีการออกก็ นะครับ วิธีการออกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ นะครับ ต่อมานะครับ มาดู เครื่องอะไรดีนะครับ นะครับ เป็นซุปเปอร์แล้วกันครับ แล้วก่อนนะครับ cancel cursor หาย โอเค นะครับ ซุปเปอร์ครับ ก็เหมือนกันครับ ผมลงไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ ก็บังเอิญวันนี้เมื่อกี้มันเลือกอยู่แล้วนะครับ กดอัพไปก่อนนะครับ นี่ครับ A ถึง Z ครับ A ถึง Z นะครับ ครับ อยากเล่นอะไรครับ เพียบครับ บอกก่อนเลยว่าเพียบครับ ครับ Mario Odyssey ครับ นะครับ ใครชอบแนวเกมแนว Mario ครับ เกมมันค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะมากนะครับบางทีผมอาจจะลอง ได้ไม่หมดนะครับฉะนั้นอาจจะมีบางเกมที่อาจจะเข้าไปแล้วเล่นไม่ได้นะครับก็นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่มีเวลาเทสทั้งหมดนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องสุดท้ายนะครับเครื่องสุดท้ายนะครับก็ Mega Drive ครับ หรือเครื่อง Sega นี่เองนะครับ เครื่อง Sega จะค่อนข้างนะครับไม่ค่อยฮิตบ้านเราเท่าไหร่นะครับ ครับก็มาที่โหลดเกมครับ มันจริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้หลายเครื่องนะครับแต่ผมใส่ ROM ไว้ของเครื่อง Mega Drive เครื่องเดียวนะครับ ต้องกดพอกดเข้ามาแล้วนะครับเลือกไปที่ ROM นะครับ เหมือนกันครับผมก็เลือกไว้เหมือนกันครับ เกมอะไรดีล่ะนะครับผมเลือกไว้หนึ่งเกมนะครับ เกมมาแล้วนะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ นะครับเกมผมเลือกไว้เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ผมกดออกซะนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับก็ยังไง เดี๋ยวถ้าหากว่าผมมีจะส่งอะไรผมก็จะแจ้งไปนะครับขอบคุณครับผม